คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าในโลกของเรานี้มีหลากหลายอาชีพ และทุกอาชีพนั้นก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นหมอ พวกเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่รักษาคนไข้ หรือคนที่ป่วยและไม่สบาย ตำรวจก็จะทำหน้าที่รักษากฎหมาย ส่วนครูเนี่ยก็จะทำหน้าที่สอนนักเรียนหรือว่าเด็กๆสำหรับอาชีพหมอ ครู ตำรวจ และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพปกติธรรมดาที่พวกเรานั้นพบเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าในโลกใบนี้ก็ยังมีอาชีพแปลกๆอยู่ ที่เรานั้นไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปรู้จักกับอาชีพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงในโลกใบนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันแปลกจริงๆ ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมนั้นต้องไม่เคยรู้อย่างแน่นอนว่ามันมีอาชีพแบบนี้อยู่ โดยอาชีพสุดแปลกพวกนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอได้เลยนะครับ นักนอนกอดมืออาชีพ แน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยฟังไม่ผิด เพราะนี่ก็คือบริการนอนกอดกันของจริง ไม่ใช่เกมโชว์หรือว่าการแสดงทั้งนั้น ซึ่งบริการนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น และก็ลามไปถึงสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว โดยการนอนกอดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่อง 18 บวก แต่ว่าเป็นการบริการให้ความสุขแก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการในรูปแบบโอบกอด โดยผู้ให้บริการเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหน้าที่คอยนอนกอดอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้ผ่อนคลายจากการทำงานที่เหนื่อยล้าในแต่ละวัน ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆเกินเลยกับลูกค้า ซึ่งอาชีพนี้มันก็เหมาะสำหรับคนโสด และก็ต้องการอ้อมกอดอุ่นๆจากหนุ่มๆสาวๆเหล่านี้ รับรองนะครับว่าต้องติดใจอย่างแน่นอน และก็ไม่อยากจะลุกออกจากเตียงกันเลยทีเดียวนะครับ และหากชายไทยคนไหนสนใจในอาชีพนี้ ก็ลองเดินทางไปสมัครงานที่ต่างประเทศดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ยังไงก็ลองศึกษาและเดินทางไปสมัครดูนะครับ ไม่แน่ว่าคุณผู้ชมนั้นอาจจะได้ทำงานแบบนี้ก็เป็นไปได้ เจ้าหน้าที่จัดระเบียบผู้โดยสารประจำสถานีรถไฟ โดยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ การเดินทางด้วยรถไฟนั้น ถือว่าเป็นเส้นทางหลักของชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะไปทำงานช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกเขาเนี่ยจะเดินทางโดยรถไฟกันเป็นส่วนใหญ่ และแน่นอนว่าด้วยความที่ประเทศญี่ปุ่น นิยมเดินทางด้วยรถไฟ จึงทำให้มีผู้คนมากมายมาใช้บริการรถไฟใต้ดินกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเวลารถไฟมาถึง ก็จะมีคนมาคอยจัดระเบียบผู้โดยสารประจำสถานีรถไฟ ซึ่งก็จะมีหน้าที่คอยผลักดันผู้โดยสารให้เข้าไปอยู่ในโบกี้อย่างเต็มกำลัง เพื่อให้รถไฟแต่ละเที่ยวนั้น สามารถบรรจุผู้โดยสารได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นักทดสอบเตียงหรูสำหรับอาชีพนี้นะครับแค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้สึกสบายตัวสุดๆมันคงเป็นอาชีพที่สบายและง่ายมากเลยใช่ไหมครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็คิดถูกแล้วเพราะอาชีพนี้คือการได้นอนหลับสบายบนเตียงสุดหรูและนุ่มนวลแบบที่เห็นในภาพโดยทางบริษัทที่ผลิตเตียงนอนพวกนี้ขึ้นมาก็จะมีการสรรหาและว่าจ้างเหล่าบรรดามืออาชีพมาช่วยทดสอบคุณภาพสินค้าโดยจะให้บุคคลในสายอาชีพนี้ทดสอบนอนบนเตียงในห้องนอนที่ทางบริษัทจัดไว้ให้ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มไปจนถึง 6 โมงเช้าของทุกวันหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ต้องมาเขียนรายงานวิจารณ์ถึงข้อดีและข้อเสียของเตียงนอนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างจากที่คุณเนี่ยได้ทดสอบใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาคุณเนี่ยนะครับมีความรู้สึกยังไงเมื่อคืนเนี่ยคุณหลับฝันดีหรือเปล่าซึ่งความยากของอาชีพนี้ก็คือการเขียนรายงานวิจารณ์ถึงข้อดีข้อเสียเท่านั้นส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจเลยเพราะมันสบายมากๆเรานอนทั้งคืนตื่นมาเขียนรายงานแล้วก็รับเงินกลับบ้านแค่นั้นเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่สบายสุดๆหากใครเนี่ยสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพนี้ดูนะครับไม่แน่ว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ทำอาชีพที่สุดแสนจะสบายแบบนี้ก็เป็นได้ อาชีพดมตดฟังดูเนี่ยอาจจะรู้สึกขมคอไปหน่อยนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่ามันมีบริการแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆโดยสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาได้เปิดเผยอาชีพแปลกๆที่น้อยคนมากที่คิดจะทำแบบนี้แต่มีคุณผู้ชายอยู่ท่านหนึ่งเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาตามท้องถนนโดยที่พี่แกนั้นจะเขียนป้ายติดอย่างชัดเจนว่ารับจ้างดมตดซึ่งก็เรียกความสนใจและความฮือฮาให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องถึงกับอึ้งกันเลยนะครับแต่เห็นบริการแปลกๆแบบนี้เชื่อไหมครับว่าพี่แกเนี่ยมีลูกค้าเยอะมากๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสาวๆที่เข้ามาใช้บริการเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจมีความสุขกันทั่วหน้าเลยทีเดียวและจากการให้สัมภาษณ์ของเหล่าบรรดาสาวๆพวกเธอเนี่ยนะครับได้กล่าวว่ามันสุดยอดมากเลยฉันไม่เคยเจอบริการแบบนี้มาก่อนในชีวิตฉันพยายามตดให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ฉันก็ต้องขมิบก้นเอาไว้สักหน่อยเพราะกลัวว่าจะมีอะไรพุ่งออกไปใส่หน้าของเขาและเขาเนี่ยก็เป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีมากเขาให้บริการดีสุดๆก็เรียกได้ว่ามีคนประทับใจในบริการของพี่แกด้วยนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าบริการแบบนี้มันน่ารังเกียจมันน่าขยะแขยงแต่จริงๆแล้วที่ต่างประเทศเขามีการวิจัยด้วยนะครับว่าคนที่ชอบดมกลิ่นตดอาจจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งโรคหัวใจหรือแม้แต่กระทั่งโรคสมองเสื่อมได้เห็นไหมครับว่าการดมตดนั้นก็มีประโยชน์มากมายหลายข้อรู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็ไม่ควรที่จะพลาดและต้องไปลองพิสูจน์กันดูนะครับ นักทำความสะอาดอ้วกหรือว่าอาเจียน ฟังไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าอาชีพนี้มีอยู่จริงบนโลก โดยที่ต่างประเทศเหล่าบรรดาปีศาจสุราทั้งหลาย พวกเขาเดี๋ยวจะพากันไปเที่ยวผับหรือว่าร้านเหล้าต่างๆ และเวลาจัดหนักจัดเต็ม เมาแบบสุดๆ ทางร้านเนี่ยก็มักจะติดป้ายเอาไว้ว่า ใครอ้วกลงบนพื้น ก็จะต้องถูกปรับเงิน แล้วสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาถึงติดป้ายห้ามลูกค้าอ้วกเอาไว้แบบนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าทางร้านเหล้าเนี่ยเขาจะต้องปวดหัวมากๆ กับการที่ต้องมานั่งทำความสะอาดอ้วกของเหล่าบรรดาลูกค้าที่เมาแบบสุดๆ สุดท้ายแล้วนะครับทางร้านเนี่ยก็รวมถึงบริษัทต่างๆ ก็เลยเกิดไอเดีย ในเมื่อมีคนอ้วกก็ต้องมีนักทำความสะอาดอ้วกขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นบ่อกเกิดของอาชีพ นักทำความสะอาดอ้วกขึ้นมานั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดมืออาชีพพวกนี้เนี่ยนอกจากพี่แกจะรับงานจัดการความสะอาดอ้วกในร้านเหล้าแล้ว พี่แกก็ยังรับจัดการอ้วกนอกสถานที่อีกด้วย เรียกได้ว่ามีอ้วกที่ไหนก็สามารถโทรหาพี่แกได้เลย บริการได้ถึงในห้องน้ำกันเลยทีเดียว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ สนใจที่จะทำอาชีพพนักงานทำความสะอาดอ้วกนี้หรือเปล่า นักดมกลิ่นจักแร้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าอาชีพนี้มีอยู่จริงบนโลกสำหรับอาชีพนักดมกลิ่นจักแร้นั้น เป็นอาชีพที่มีอยู่จริงในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า พวกเขาดมไปทำไม ดมไปเพื่ออะไรลำพังกลิ่นจักแร้ของตัวเองก็แทบจะหมดสติกันอยู่แล้ว แต่นี่พวกเขาไปดมกลิ่นจักแร้ของคนอื่น หลายคนเนี่ยคงแทบจะไม่เชื่อกันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว กลุ่มคนในอาชีพนี้ พวกเขาถูกว่าจ้างจากบริษัทผู้ผลิตโลออน หรือน้ำยาระงับกลิ่นกายต่างๆ โดยพวกเขาจะมีหน้าที่ดมกลิ่นของผู้ทดสอบใช้ผลิตภัณฑ์ และจะทดสอบกับผู้ที่ไม่อาบน้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน ซึ่งวิธีการทดสอบก็คือ จะให้ผู้ทดลองใช้แต่ละคนทาน้ำยาระงับกลิ่นที่จักแร้ของตัวเองเพียงข้างเดียวเท่านั้น ส่วนอีกข้างนั้นก็จะปล่อยตามธรรมชาติ จากนั้นในวันต่อมาเนี่ยนักดมกลิ่นจักแร้ก็จะต้องทำการดมเพื่อพิสูจน์ว่ากลิ่นน้ำยาหรือน้ำหอมที่ทางบริษัทผลิตออกมานั้น มันเป็นอย่างไร มันสามารถต่อสู้กับกลิ่นจักแร้ได้หรือเปล่า และจากการให้สัมภาษณ์ของนักดมกลิ่น พวกเขาเนี่ยนะครับกล่าวว่ากลิ่นจักแร้ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนเปรี้ยว บางคนเหม็นอับ บางคนก็แทบจะบรรยายไม่ได้ ซึ่งในแต่ละวันทางบริษัทก็จะมีการให้นักดมกลิ่น ทดสอบดมกลิ่นจักแร้อยู่หลายรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นที่ผลิตออกมา สามารถปกป้องกลิ่นได้ตลอดทั้งวัน โดยนักดมกลิ่นจักแร้แต่ละคนนะครับ จะต้องดมพิสูจน์กลิ่นของผู้ทดสอบใช้ผลิตภัณฑ์ถึงเกือบวันละ 60 คนเลยทีเดียว นอกจากที่ดมกลิ่นจักแร้แล้ว พวกเขาก็ยังมีหน้าที่ให้คะแนนกลิ่นเต่าของผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อีกด้วย แบบว่าคนนี้เนี่ยกลิ่นเต่าแรงระดับ 7 คนนี้กลิ่นแรงระดับ 10 ก็ว่ากันไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้ที่ทำอาชีพนี้พวกเขาดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะแต่ละงานของพวกเขานั้นจะต้องดมกลิ่นจักแร้ของคนแปลกหน้าจำนวนมาก โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการรายงานว่าคนในอาชีพนี้สามารถทำรายได้เยอะพอสมควร และก็ยังมีการจัดอันดับอีกว่าเป็นหนึ่งใน 25 อาชีพที่เลวร้ายที่สุดในโลก แต่สำหรับคนที่กล้าดมกลิ่นจักแร้ผู้คนมานับไม่ถ้วนอย่างพวกเขานั้น ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกเขาไปเลยก็ได้ ไม่แน่นะครับ อาชีพนี้อาจจะส่งผลดีสำหรับคุณผู้หญิงก็เป็นได้ เนื่องจากมีงานวิจัยจากต่างประเทศระบุว่า การดมกลิ่นขี้เต่าของคุณผู้ชายนั้น สามารถช่วยให้คุณผู้หญิงผ่อนคลายได้ และถ้าไม่เชื่อนะครับก็ลองไปพิสูจน์ดูได้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นจริงอย่างที่งานวิจัยต่างประเทศระบุเอาไว้ก็ได้ บริษัทให้บริการทำลายข้าวของ ฟังดูเนี่ยอาจจะงงใช่ไหมครับ แต่นี่ก็คือบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งก็เปิดให้บริการเอาใจคนที่ชอบยอมจ่ายเพื่อระบายอารมณ์ แบบว่าบริษัทนี้เนี่ยเปิดให้บริการลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามาทำลายข้าวของที่ตัวเองนั้นต้องการได้เลย โดยสามารถเลือกใช้อาวุธต่างๆได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นไม้เบสบอล ไม้กอล์ฟ ขวาน ค้อน หิน หรือแม้กระทั่งเลื่อยยนต์ก็มีให้บริการ โดยที่คุณลูกค้านั้นสามารถเลือกทำลายสิ่งของต่างๆที่ทางบริษัทจัดไว้ให้ได้เลย หรือตามกำลังทรัพย์ที่ลูกค้าเนี่ยมี ซึ่งทางบริษัทเองก็ได้เตรียมสิ่งของเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกทำลายเนี่ยนะครับมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว ถ้วยชาม เฟอร์นิเจอร์ ทีวี คอมพิวเตอร์ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ รถยนต์เนี่ยก็มีให้เลือกทำลาย ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการระบายอารมณ์ใส่ข้าวของพวกนี้ ทางบริษัทเนี่ยก็จะคิดเงินอยู่ที่ 30 เหรียญหรือประมาณ 1,000 บาทสำหรับถ้วยจานธรรมดาและก็ขวดแก้วต่างๆ แต่ถ้าหากคุณลูกค้าเนี่ยต้องการทำลายข้าวของอย่างอื่น เช่นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ ทางบริษัทนั้นก็จะคิดเงินเพิ่มไปอีกนะครับ ซึ่งลูกค้าที่ต้องการใช้บริการก็สามารถโทรแจ้งล่วงหน้าก่อนได้เลยว่าต้องการสิ่งของชิ้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ทางบริษัทก็จะจัดเตรียมเอาไว้ให้ตามคำขอ และถ้าใครสนใจต้องการไประเบิดความโกรธหรือว่าระบายความแค้นเนี่ยนะครับ ก็ติดต่อไปได้เลย โดยบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หากใครที่เงินถึงก็เดินทางไประเบิดความบ้าที่นั่นได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาชีพสุดแปลกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ จะเห็นได้เลยว่าทั้ง 7 อาชีพที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่แปลกใหม่ และเรานั้นก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน เพราะว่าในประเทศไทยของเรานั้น มันไม่มีใครประกอบอาชีพพวกนี้ มันเลยดูแปลกสำหรับคนไทยอย่างพวกเรามาก แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของต่างประเทศ อย่างเช่นในอเมริกา เพราะว่าในอเมริกานั้นมีคนที่ทำอาชีพพวกนี้อยู่มากมาย จนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เอาล่ะครับ หากคุณผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่ผู้ชมอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ